บ้านเมืองพี่น้องประชาชนจนเอาจนเอา บ้านเมืองชิบหายเอาธรณีสูบเอา สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ไม่เข้าข้างไอ้คนชั่วหรอกฮะ วันนี้นะก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำประเทศของแผ่นดินเนี่ย มันมาธรณีสูบเพราะอะไรครับเพราะแม่งไปสูบธรณีกินเงินกินแผ่นดินของหลวงไงฮะ วันนี้ธรณีเลยสูบ เห็นไหมฮะ นะครับ อ้าวไอ้นี่พูดจาไม่เพราะ ขอโทษนะไอ้สุดีหวยพ่อมึงไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ออกไปไกลๆเลยไอ้สุดีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ให้ควยพ่อมึงไง พ่อมึงไม่มีไงไอ้สัตว์ที่เอาควยมาให้เขาอะคนพ่อคนแม่มึงไง
พวกกูตื่นนานแล้ว
ไอ้สัตว์
พวกมึงยังไม่
พวกมึงอะมันหลับไปนานแล้วไอ้ควาย เสือกเข้ามาไอ้เหี้ย
พวกมึงยังไม่ตื่นไอ้เหี้ยหลับไม่รู้จักตื่น
ไอ้เย็ดกับแม่เสือกเหลือเกิน นะต้องด่าอย่างเงี้ยนะ ไอ้สัตว์สลิมคิดไม่เป็นไอ้สัตว์ ทำไมไอ้เหี้ยน้ำเงินให้มึงแดกกันเยอะไง นะ ไอ้เหี้ยสื่อเงียบสงบถูกครับสนับสนุนคนขายชาติวันนี้เงียบเป็นเป่าสากหมดนะเพราะแดกหมดแดกกล้วยกันไง ก็ดูไปกี่น้ำมาประเทศไทย นะมีแบบนี้นะผมบอกให้ วันนี้ผมก็บอกแล้วผมก็นั่งจัดรายการของผมเนี่ย ไม่ต้องไปอะไรแล้วครับมันบอกว่าบางทีเดี๋ยวไปไปด่าไปเอ่ยชื่อคนนั้นเอ่ยชื่อผมไม่เอ่ยชื่อใครละ ใครอยากรับก็รับ ถ้าไม่ได้เหี้ยแล้วก็อย่าเดือดร้อนแต่มันมีไอ้พวกเดือดร้อนเข้ามาต้องประจาน เดือดร้อนแทนโคตรพ่อโคตรแม่มัน นะ เพราะฉะนั้นคนเชียร์ก็มีคนไม่ชอบเราก็มี นะครับ
ไม่ชอบก็อย่าเสือกเข้ามา
แต่ไม่ชอบก็อย่าเสือกเข้ามานะฮะ อืม
ลบหน้าจอ
ลบไปหมดนะผมบล็อกแม่งหมดเข้ามาไม่ต้องเอาไว้แล้วครับไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ว่าคนต้องตี
บางคนก็น่าเป็นส้นตีนเลยเหี้ยเกิดช้าห้านาทีรับรองแม่งไม่ได้เกิดเป็นคนละไอ้สัตว์
ไม่ต้องมา
เกิดเป็นปลิง
ไม่ตีจิตอะ
นะผมไม่ยอมนะเข้ามาถ้ามาด่าผมหัวด่ากลับ เสือกมาให้คุยไอ้เหี้ยทุเรศ พ่อมึงไม่มีไงหรือพ่อมึงเป็นตุ๊ดไอ้สัตว์พ่อไม่มีเหรออวัยวะเพศนะที่เอามาให้เขา นะไอ้หน้าเหี้ย ที่หายที่เอาของตัวเองมาให้ทั้งนั้นของมึงก็ไม่ดีแล้วก็ไม่น่าดูด้วยไอ้สัตว์ พวกขายชาติไม่เคยโดนจับเข้าคุกอ๋อเขาไม่จับแล้วครับพวกขายชาติ นะ ว่าเที่ยวไปโยนโยนบาปให้คนอื่นโดยคนนู้นขายชาติคนนี้ใหญ่ตัวเหี้ยบางตัวเนี่ยโคตรขายชาติเลย
พวกพวกเดียวกัน
เห็นไหมฮะ ก็ดูฮะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเปิดเขาเปิดคลิปเนี่ย ตัวเหี้ยตัวไหนขายชาติก็ดูเอานะครับ ดีนะยังมีสื่อที่มันกล้าเปิดคลิปนะ แล้วใครนั่งหัวโต๊ะนะเป็นนายกรัฐมนตรีไปดูเอานะครับ อันเนี้ยมันชัดเจนนะบอกกันเต็มปากเต็มคำ ผมยังไม่ได้ฟังคำพูดจากนายกทักษิณนำฟังคำพูดจากนายกแพทองธารเลย ว่าจะยกแผ่นดินให้ให้เขมรแต่มันมีในอดีตนะยกแผ่นดินให้เขาไปแล้ว แล้วก็โยนไปเป็นของเขาเนี่ยแก้ตัวไงก็แก้ไม่ได้นะเพราะภาพอะไรมันฟ้องหมดคลิปเคิร์ฟมันมีหมดเสียงเสริงวิดีโอพร้อม ชัดเจนนะมันไม่ใช่ เอ ไอ แล้วครับ เรื่องนี้มันไม่มี เอ ไอ แล้วฮะ ทั้งอ่าคุณคุณเล็กรูปหล่อคุณคุณเล็กบอกว่าทั้งนั่นแหละไอ้พวกนักเลง ไอ้พวกนักการเมืองนายพลนายพันที่แอบอ้าง โหนสถาบันหากินกันมานานสร้างความร่ำรวยกันพุ่งปรีดถูกต้องฮะคุณเล็กรูปหล่อ นะครับ อ่าบอกว่าถูกใจห้าห้าห้าถูกใจสามปอทรราชชัดเจนเลยไอ้เหี้ยเออชัดเจนเนี่ย ด่าเข้าไปพวกเหี้ยเนี่ยด่าเข้าไป มันเลวระยำจริงๆ นี่แหละครับนี่คือปัญหาการเมืองของประเทศไทยซึ่งบอกคาราคาซังกันเยอะ เพราะฉะนั้นเราพี่น้องคนเสื้อแดงฮะ ให้กำลังใจนายกทักษิณกันเยอะๆฮะ เราไปให้กำลังใจอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วฟังนะครับ ฟังทนายวิญญัติชาติมนตรีฮะ ทนายเขาจะรู้ดีครับ คุณวิญญัติชาติมนตรีรู้ครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงคุณอย่าไปทำเองไปคิดเองกันนะ นะอย่าไปเยอะ นะครับเอาความรักกันพอประมาณรักกันแบบเออเผื่อแผ่คนอื่นเขารักมั่ง อย่าไปผูกความขาดความความรักผูกขาด ทำให้คนอื่นเขาจะเอือมละอาเอา แล้วมันไม่ดี นะผมพูดเตือนกันไว้ก่อนผมนี่เสื้อแดงเต็มตัว นะครับ ว่าจะไปจะไปยังไม่มีโอกาสไปติดงานติดการอยู่ นะวันอาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่ากลุ่ม กลุ่มของแดงห้าสิบเขตใช่ไหมฮะ วันอาทิตย์นี้กลุ่มแดงห้าสิบเขต นะครับก็จะไปทำกิจกรรมกันนะครับ นะไปให้กำลังใจ ท่านนายกทักษิณชินวัตร ที่ถูกจองจำตอนนี้ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม นะครับใครว่างก็ไป นะครับไปกันครับเราไปให้กำลังใจเราไม่ไปสร้างความหนักใจ นะไปให้กำลังใจอย่าไปสร้างความหนักใจ นะครับสิ่งไหนไม่จำเป็นก็อย่าไปทำ นะครับเพราะเขามีคณะทีมทนายเขาคอยดูอยู่ ทำอะไรก็แล้วแต่ นะ ต้องเชื่อมั่นนะฮะในคณะทำงานต้องเชื่อมั่นในคณะ <coughs> ของฝ่ายกฎหมายของท่านนายกทักษิณนะครับเขาจะมีอะไรต่อมีอะไรนะครับถ้าไม่รู้ก็ไปสอบถาม นะอย่าไปติดตัดสินใจกันเองทำกันเอง นะโดยพละการ มันจะเป็นการสร้างความเสื่อมเสียสร้างความลำบากใจ นะ วันอาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่าแดงห้าสิบเขตก็มีกิจกรรม นะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม นะผมก็ได้รับเชิญมาเหมือนกัน นะได้รับเชิญมาจากหัวหน้าคณะของแดงห้าสิบเขต เดี๋ยวถ้าว่างอะผมก็จะไป นะจะไปดูไปละลาไปดูนะครับ นะครับเพราะว่าเราก็บอกแล้วฮะ <coughs> อายุอานาม <coughs> อายุอานามมันเยอะ แดดร้อนมากๆไม่ไหวเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไป นะครับเราก็ต้องคอยระวังฮะสู้กันมานานฮะ ร่วมสิบห้าปีกับยี่สิบปีสิบห้าปีแล้ว นะตั้งแต่สี่เก้า สี่แปด สี่เก้าเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ขวบเข้ามาหกสิบหก หกสิบหก แปดแล้ว เห็นไหมครับ ตั้งแต่สี่แปด สี่เก้าเนี่ยเห็นไหมครับยี่สิบปี เห็นไหมยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำแล้ว มันรวดเร็วเหลือเกินนะฮะตอนนั้นยี่สิบปีตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุประมาณเท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบกว่ากว่า ยังรุ่นรุ่นอยู่ จนมาตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้ว นะกว่าหกสิบห้าแล้ว นะครับก็บอกแล้วไงครับว่าเรี่ยวแรงมันถามว่ามันก็ต้องถดถอยเป็นธรรมดาแต่หัวใจยังแกร่งอยู่กับคนเสื้อแดง เท่านั้นเอง นะครับเราทำอะไรแล้วเราต้องนึกถึงฮะ แล้ววันนี้เป็นข่าวเป็นคราวนะไม่ว่าจะเป็นไอรายการหมากงหมาแก่ เสือกอะไรล่ะครับถ้าท่านนายกทักษิณเขาจะออกมา จะไปอะไรครับเขาจะดูแลเรื่องน้ำท่วมเรื่องเกี่ยวกับท่อมันตันยังไง ถ้าสมมุติเป็นข่าวอย่างที่จริงนะ
ไปคุมไปคุม
ไปคุมเนี่ยแล้วจะเป็นไงครับ
เข้าท่อ
แล้ว
คุมลอกท่อ
เออแล้วเป็นไงครับ ก็ช่วยบ้านเมืองช่วยกทมช่วยอะไรแล้วเป็นไงฮะ มึงนั่งจัดรายการแล้วเสือกอะไรครับ เสือกอะไรของพวกมึงอะมึงก็จัดไปสิ
เขาบอกว่า
มึงอยู่ตรงข้ามก็ไปเชียร์กันเอาเอง
ทักษิณเข้าข้อไหนที่จะได้ทำงาน
เข้าข้อไหนที่ได้ทำงานนะก็
นอกคุก
ก็ก็เอาก็เขาเข้าข้อไหนนะครับ ก็คนเป็นผู้บัญชาการเรือนจำเขารู้อยู่แล้วนะครับ มึงเป็นแค่นักจัดรายการแล้วมึงจะเสือกถามหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ มึงจะถามหาพ่อมึงเหรอต่อความยาวสามเท่าความยืดตัวมึงก็ไอ้เหี้ยเป็นโรคนู้นโรคนี้ จัดรายการนะพยายามให้คนเขารักนะไอ้สัตว์ ไม่ให้จัดรายการเอานะสถานีของทางรัฐบาลแล้วมานั่งโจมตี ตอนนายกแพทองธารเป็นรัฐบาลก็ยังโจมตีนายกอยู่เลย แต่ที่เวลาแผ่นดินยุบมึงไม่โจมตีอะไรไอ้สัตว์ ว่าเขาปล้นอำนาจมาไม่โจมตีแหละว่าไอ้พรรคประชาชนเนี่ยจับมือกันทำทำ เอ็ม โอ เอ อ่ะ สภาล่มเนี่ยเพราะอะไรอ่ะก็ฝ่ายรัฐบาลมีกี่ตัว จะมาโทษเพื่อไทยได้ไงเขาเป็นฝ่ายค้าน เขาจะมายกให้มึงนะมีอะไรล่ะ ไอสัตว์ ส่วนประชาชนไอ้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้ำ เพราะวันนี้ไม่ได้ค้ำใครนะค้ำภูมิใจไทยด้วยค้ำกล้วยตัวเองด้วย เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องมาพูดมากหรอก ไอ้หมาหมาไอ้อะไรนะ
หมาแก่ๆ
หมาแก่ๆไอ้แมวเน่าๆอ่ะ มึงจัดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครก็ชอบกันนอกจากพวกมึงอะแหละ แน่จริงเอาไหมล่ะจะให้กูให้กูจัดมั่งไม่ไปนั่งจัดกูจะสวนให้ดู ไอ้เหี้ยก็ไม่กล้าอีกแล้ว โอ้ยฟังไม่ได้เลยหยาบคายอย่างงี้แต่ไอ้เหี้ยและที่วันทุกวันนี้นักการเมืองเหี้ยบางคนเนี่ยขายชาติเนี่ยในอดีตเนี่ยมันไม่หยาบคายว่ากูพูดพูดหยาบคายเหรอวะ โธ่พวกมึงทำประดิษฐ์ประดอยคำพูดกัน แหมประดิษฐ์ประดอยตั้งยังไง เราเราอย่างงี้ ตั้งแต่แก กว่าจะพูดออกมาเนี่ยแม่งเหมือนไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรนะไอ้เกสรจะออกจากปากอ่ะ
บอกที่คุณ
ดอกพิกุลจะออกจากปากอะยึกยึกยึกยักหน้าเอาบาทาลูกพักถีบแม่งสักทีไอ้เหี้ย สัตว์ทำตัวแบบนี้ไอ้เหี้ยแหมจะเป็นโอ้อินฟู
เขาจะออกมาทำงาน แล้วมึงไปส้นตีนไปหนักหัวเหี้ย
อืม <coughs> นายกทักษิณจะออกมาทำงานจะออกมาอะไรว่าเป็นเขาก็เป็นนโยบายของ อ่าเรือนจำเขา
เขาไม่ได้ออกไปอยู่ในบ้าน
แล้วเขาก็ไม่ได้ออกไปไปเยี่ยวรถหัวพ่อมึงด้วยไอ้เหี้ยไอ้หมาเน่าอ่ะกับไอ้แมวลอยน้ำอ่ะ
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาแจงแล้วความจริง